คุณผู้ชมครับเวลาเราพูดถึงการจัดอันดับเครดิตเรตติ้งหรือว่าการจัดอันดับความน่าเชื่อถือเนี่ยนะครับจะเป็น Triple A จะเป็น Double A หรือว่า A ตัวเดียว A ลบ A บวกเนี่ยก็จะนึกถึงแต่บริษัทห้างร้านขนาดใหญ่เท่านั้นโดยเฉพาะบริษัทที่มีการจดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยแต่ในอนาคตอันใกล้นี้ครับแม้แต่จะบริษัทขนาดกลางหรือว่าขนาดเล็กเองท่านก็มีโอกาสและก็สามารถที่จะจัดเรตติ้งได้ด้วยต้นทุนที่ถูกลงนะครับไปฟังเรื่องนี้กันดูนะครับจากทางเลขาธิการของกลต.อาจารย์วรพลโสคติยานุรักษ์ครับ
ค่ะ
ผ่านมาเนี่ยโอกาสยากพอสมควรทางธุรกิจพวกนี้จะมาจัดอันดับความน่าเชื่อถือ เวลาจะไปอ้างอิงกับใครว่าตัวเองมีเครดิตดีขนาดไหนอย่างนี้มันอ้างยาก
ใช่
นั้นเราก็คิดว่า
ก็ดูได้แค่ผลประกอบการ statement
เราก็เลยพยายามส่งเสริมให้ธุรกิจขนาด กลางขนาดเล็กเหล่านี้
ครับ
จัดเรตติ้งนะครับจัดเครดิตเรตติ้ง นะครับซึ่งเราก็ได้ประสานกับบริษัท credit rating agency ของเรา
ฮะ
ให้มาเข้าร่วมโครงการที่จะช่วยกันคิดอัตราพิเศษ ในช่วงนี้เป็นการส่งเสริมให้
อืม
บริษัทขนาดกลางขนาดเล็กเหล่านี้ ถ้าประสงค์จะเรตติ้ง
ครับ
ก็จะสามารถเรตติ้งได้ในอัตราพิเศษ
คือใช้เกณฑ์กับบริษัทใหญ่ไหมฮะหรือว่าใช้เกณฑ์พิเศษ
ใช่ใช้เกณฑ์ในอัตราเดียวกันเข้าไปดูแลบริหารทุกอย่างเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าเป็นการช่วยเหลือพิเศษ นะครับด้วยปรับอัตราค่าบริการ
ครับ
ลงนะครับเพื่อเฉพาะธุรกิจเหล่านี้เพื่อเป็นการชักจูงจูงใจให้บริษัท เอส เอ็ม อี เหล่านี้ปรับตัวปรับบัญชีปรับการจัดการให้มีฐานะที่เข้าใจได้แล้วก็จะเรตติ้งได้ถ้าเรตติ้งได้แล้วโอกาสจะตามมาอีกหลายอย่าง
อันนี้ก็ต้องร่วมมือกับทางแบงก์ในการขอสินเชื่ออะไรด้วยใช่ไหมฮะอาจารย์
อ่าคือคือในขั้นต้นเนี่ยก็คือเป็นการที่บริษัทเรตติ้งเนี่ยเข้าไป rate บริษัท นะครับว่าเขามีขนาดเรตติ้งเกรดเท่าไหร่อย่างไรถ้าทำได้ออกมาเป็น
ครับ
rate เท่าไหร่ก็แล้วแต่กรณีเขาก็จะสามารถระดมทุนโดยการออกหุ้นกู้ได้
อืม
นะครับหุ้นกู้นั้นแน่นอนครับเมื่อเรตติ้งยังไม่ค่อยดีการออกหุ้นกู้ก็คงจะไม่ใช่ง่ายนัก
ฮะ
แต่ว่าอาจจะต้องให้ตอบแทนสูงหน่อย นะครับซึ่งเราก็จะพัฒนาให้ผู้ลงทุนเข้ามาด้วยในส่วนนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นการเริ่มต้นให้ธุรกิจ เอส เอ็ม อี ของเราเนี่ยมีทางเลือกมากขึ้นอีกทางหนึ่ง ในการที่จะระดมทุน นะครับโดยการออกหุ้นกู้แต่ขั้นตอนก่อนออกหุ้นกู้ได้ท่านก็ต้องจัดระบบจัดบ้านให้เรียบร้อยแล้วก็มี
ครับ
credit rating agency ไป rate แล้วก็อัตราค่าธรรมเนียมก็จะรับการช่วยเหลือเป็นพิเศษในครั้งนี้นะครับ
อันนี้คือติดต่อ ทริส Rating ไปใช่ไหมฮะ
ติดต่อ คือโครงการนี้กำลังจะประกาศนะครับ
อืม
ในไม่ช้านี้แต่ว่าได้ประสานกันเป็นที่เข้าใจแล้วนะครับซึ่ง
น่าจะประมาณเดือนไหนฮะอาจารย์ที่สามารถเริ่มต้นจัด
ก็คิดว่าภายในภายในภายในไตรมาสที่สามเนี่ยครับก็คงจะสามารถออกมาชัดเจนว่าจะประกาศโครงการในรูปแบบนี้ออกมานะครับ
อืมอันนี้เป็นโอกาสของ เอส เอ็ม อี โดยแท้เลยนะฮะ
เป็นโอกาสเอสเอ็มอี เพราะว่าเราต้องการเปิดโอกาสให้ เอส เอ็ม อี เนี่ยมีทางออกในการระดมทุน ไม่ว่าจะมีคนมาร่วมลงทุนในเรื่องกองทุน ร่วมลงทุน
ครับ
หรือจะมีความพร้อม ปรับจนกระทั่งสามารถมีเรตติ้งได้ นะครับแล้วก็สามารถออกหุ้นกู้ได้เป็นต้น ซึ่งเราก็ยอมรับตามตรงว่าธุรกิจจำนวนไม่น้อยที่จดทะเบียนในตลาดทรัพย์เอง
อืมอืม
นะครับก็อยากจะชักชวนให้เข้ามา การเรตติ้งนี้ด้วย ก็ให้โอกาสหมดบริษัทที่มีขนาดทรัพย์สินต่ำกว่า สองพัน ล้านลงมา
ครับ
นะครับไม่ว่าอยู่ในตลาดหลักทรัพย์หรืออยู่นอกตลาดก็สามารถเข้าร่วมโครงการนี้ในการที่จะได้ credit rating agency ไปช่วย rate นะครับในอัตราพิเศษและเมื่อเรตติ้งได้แล้วก็สามารถระดมการออกหุ้นกู้ได้ต่อไปในอนาคตก็เป็นเครื่องมือหนึ่งในการทำให้บริษัททั้งหลายถูกยกระดับขึ้นให้มีความสามารถมีความพร้อมมากขึ้น
ครับ ครับ
แค่นี้เราก็พอใจแล้วครับที่บริษัทได้มีการปรับตัว พัฒนาตนเองให้ดีขึ้นเพราะว่าต่อไป
อืม
เอ ซี ที่ว่าไว้เนี่ยมันต้องแข่งขันระดับสากลระดับนานาชาติ และต้องการได้มืออาชีพทำงานด้วยนะครับเพราะฉะนั้นบริษัทเหล่านี้จะต้อง ปรับปรุงบริษัทให้ดีมีมาตรฐานที่ดีขึ้น
ครับ
นะครับมีระบบที่ดีอะไรต่างๆก็จะสามารถดึงดูดนักบริหารไปทำงานด้วยบริษัทก็จะเติบโตต่อไป
ครับ ครับ
งั้นก็เป็นการดึงมืออาชีพเข้าทำงานได้อีกทางหนึ่ง
นี่ฮะการจัดอันดับเรตติ้งเนี่ยก็เป็นการใช้พิจารณาดูต้นทุนทางการเงินอย่างนึงนะครับเรตติ้งดีต้นทุนท่านก็ต่ำเรตติ้งไม่ดีต้นทุนท่านก็สูงเพราะฉะนั้นยิ่งทำบริษัทของท่านให้น่าเชื่อถือโปร่งใสมากเท่าไหร่ก็ยิ่งลดต้นทุนของท่านได้ในการระดมทุนครับ
ค่ะเรตติ้งดีเนี่ยก็ดีต่อการทำธุรกิจด้วยจะทำอะไรก็ง่ายไปหมดนะคะ
อืม ใช่ฮะ
เอามาดูข่าวในแวดวงอุตสาหกรรมยานยนต์กันหน่อย ถ้าพูดถึงรถไฮบริดเนี่ยคุณวนัยนึกถึงรถยี่ห้ออะไร
ดีครับ ต้องเป็นรถคันใหญ่ๆอย่าง Toyota Camry ใช่ไหม
อืมแล้วก็ Prius นะคะ
Toyota Prius
ใช่บ้านเราเนี่ยมีสองรุ่นนี้แหละที่ทำตลาดแต่ว่าเป็นของ Toyota ล่าสุดเนี่ย Honda ก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันนะคุณ
อืม มีกับเขาแล้วเหรอเนี่ย
มีกับเขาแล้วไฮบริดนะคะในเมืองไทยคันแรกที่ราคาต่ำกว่าล้านด้วยนี่เลย
ฮะ
Jazz นะคะ Honda Jazz Hybrid ค่ะคุณผู้ชมเปิดตัวอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อวานนี้แล้วก็เขาบอกว่ายอดขายที่ตั้งเป้าเนี่ย น่าจะอยู่สักประมาณปีละหมื่นคันนะคะคุณสมบัติของรถคันนี้เนี่ยเข้าเกณฑ์ของรถยนต์คันแรกด้วยนะ
โอ้โห
คือถ้าซื้อคันนี้เนี่ยขอภาษีคืนได้ด้วย
ได้คืนภาษีต่างหาก
เพราะว่าคือการผลิตเนี่ยไม่ได้มีการนำเข้าทั้งหมดจากต่างประเทศแต่ว่านำเข้าเป็นเพียงแค่บางชิ้นส่วนมาผลิตในบ้านเรานะคะ
อืม
อย่างการนำเข้าเนี่ยเขาจะนำเข้าเครื่องยนต์แล้วก็แบตเตอรี่ไฮบริดจากญี่ปุ่นแล้วก็เอามาประกอบเป็นรถ Honda Jazz นะคะไฮบริดรุ่นนี้เนี่ยในไทยเสียภาษีสัมปทานมิตรประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ราคาที่เริ่มต้นเนี่ย
ครับ
เจ็ดแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะคะประมาณ เจ็ดแสนหกหมื่น เจ็ดแสนห้าหมื่น นะคะก็จะแพงกว่ารุ่นปกติเล็กน้อยนะคะแต่ว่าประหยัดไงนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขาบอกว่าขอคืนภาษีรถยนต์คันแรกได้ด้วยนะคะพอออกมาแบบนี้เนี่ยก็เลยผู้บริหารของ Honda เขาก็เลยอยากจะให้ทางรัฐบาลเนี่ยยืดอายุมาตรการรถยนต์คันแรกออกไปอีกสักครึ่งปีได้ไหมนะคะ คันนี้เนี่ยรุ่นนี้จะได้อานิสงส์ไปด้วย แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาบอกว่าของเนี่ยพร้อมที่จะทยอยทยอยจ่ายแล้วนะคะเพราะว่าได้มีการวางโครงสร้างในการผลิตเนี่ยมาก่อนหน้านี้แล้ว
อืม ถ้าคันหนึ่งเจ็ดแสนห้า เจ็ดแสนหกคืนภาษีได้สักเจ็ดหมื่นแปดหมื่นนี่ก็ตกราคาเน็ตเน็ตหกแสนไม่ปลายเองนะ
อืม ก็ไม่แพงแล้วก็พอพูดถึงว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่ประหยัดในระยะยาวด้วย
ครับ
นะคะ สีเนี่ยมีทั้งหมดสี่สีนะคุณโมไนมีสีขาว สีเงิน สีเขียวแล้วก็สีฟ้าเผื่อคุณโมไนสนใจอยากจะได้ เป็นสีสดใสสดใสทั้งนั้นเลยนะคะ สีเขียวอย่างเงี้ย
ฮะ
สะท้อนถึง พลังงานที่ใสสะอาดนะคะ
เออน่ามาใช้ในเมืองนะแล้วก็ราคานี่แตกต่างกับ Toyota Camry Hybrid แล้วก็ Prius Camry อันนี้แน่นอนเลยนะกับ Hybrid ทั้งสองค่ายนี้นะฮะ
ค่ะ อ่าสวยงามเลย รอกันมานานนะคะสำหรับใครที่อยากจะได้รถไฮบริดแต่ว่าแหมแต่ละคันที่บ้านเราเข้ามาเก็บภาษีแพงๆเนี่ยราคาเนี่ยขึ้นหลักล้านหมดเลย คันนี้ไม่ถึงนะคะ
ครับก็รอดูผลตอบรับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
ก็ลองดูกัน ค่ะ
มีความเคลื่อนไหวของวงการแบงก์มาฝากคุณผู้ชมครับโดยเฉพาะใครที่ช่วงนี้เนี่ยกำลังไปขอสินเชื่ออยู่แล้วปรากฏว่าธุรกิจของท่านอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการส่งออกนะครับตอนนี้ต้องยอมรับครับว่าธนาคารพาณิชย์บ้านเราค่อนข้างจะเข้มงวดพอสมควรในการปล่อยสินเชื่อให้กับธุรกิจโดยเฉพาะธุรกิจรายไหนที่อาจจะได้รับผลกระทบจากเรื่องของวิกฤตหนี้ในยุโรป หนึ่งในธนาคารนะครับที่ตอนนี้ออกมาบอกเลยนะครับว่าจำเป็นจะต้องมีการปรับลดวงเงินสินเชื่อที่ให้กับลูกค้าครับก็คือทางธนาคารกสิกรไทยโดยรองกรรมการผู้จัดการครับคุณพัชระสมลาภาเขาบอกว่าธนาคารจะมีการปรับลดวงเงินสินเชื่อที่ให้กับลูกค้า เอส เอ็ม อี ทั้งรายเก่าและก็รายใหม่จากเดิมเนี่ยเคยอนุมัติอยู่ที่เฉลี่ยนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของหลักประกันก็จะลดลงเหลือประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของหลักประกันเพื่อเป็นการชะลอการขยายตัวของธุรกิจลูกค้าที่มันอาจจะรวดเร็วจนเกินไปและสุดท้ายจะอาจอาจจะเป็นการสร้างความเสียหายให้กับธุรกิจได้รวมถึงอาจจะทำให้เกิดหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือว่า เอ็น พี แอล ด้วยครับโดยเฉพาะช่วงนี้ที่เศรษฐกิจไทยได้รับผลกระทบทั้งทางตรงและก็ทางอ้อมจากวิกฤตเศรษฐกิจ ขณะเดียวกันธนาคารจะเพิ่มความเข้มงวดสินเชื่อของลูกค้าใหม่และดูความเป็นไปได้ของธุรกิจมากขึ้นนะครับเพราะว่าบางธุรกิจเองเนี่ยปรากฏว่าธนาคารก็อาจจะไม่คุ้นเคยอาจจะไม่รู้จักกับตัวลูกค้าแบบแน่นแฟ้นมากนักก็ต้องพิจารณากันละเอียดหน่อยแต่ยอมรับนะครับว่าธนาคารเนี่ยอยากจะให้ธุรกิจของลูกค้าโตแบบไม่อันตรายซึ่งการปรับลดวงเงินสินเชื่อตรงนี้จะพิจารณาเป็นรายกรณีเท่านั้นไม่ใช่ปรับลดลงทุกรายนะครับและก็จะให้สินเชื่อในระดับที่เพียงพอต่อการทำธุรกิจด้วยนี่ฮะ
ค่ะมาส่งท้ายในช่วงของ Marketing กวนกันหน่อยนะคะค่ำคืนนี้แล้วช่วงสักประมาณตีสองตีสามใช่ไหมคะการ
ตีสามเนี่ยแหละครับ
ค่ะการเปิดงานโอลิมปิกก็จะเริ่มต้นขึ้นเขาบอกว่าทุกครั้งที่มีงานขนาดใหญ่แบบนี้นอกจากข่าวที่นำเสนอเรื่องของการแข่งขันกีฬาแล้วก็มักจะมีข่าวที่นำเสนอเรื่องของกีฬานะคะแล้วก็คนที่เล่นกีฬาที่มีชื่อเสียงโด่งดัง
อืม อื
นะคะแต่ครั้งนี้เนี่ยแตกต่างจากทุกๆ
ม
ครั้ง ไม่รู้ว่าแตกต่างยังไงเหมือนกันนะคะเดี๋ยวก็ไปหาคำตอบแล้วก็ไปฟังคำวิเคราะห์จากกันนะคะจากทางด้านของสองกูรูท่านนี้เลยนะคะในช่วงของ Marketing กวนนะคะ
นั่นสิฮะ ครับ
แล้วก็ช่วงนี้ธนวันแล้วก็คุณโมนายทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอลิมปิกเนี่ยมีมาหลายสิบปีหลายสิบครั้ง แต่ว่าทุกๆ ครั้งเนี่ยก่อนเริ่มเนี่ยครับคุณผู้ชมครับ ถ้าไม่ชูซุปเปอร์สตาร์ก็ไม่ได้ชูตำนาน
อืม
ถ้าไม่เอา legend ก็เอาพวกซุปเปอร์สตาร์ที่เก่งๆ มาเป็นตัวชูโรงปกติถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยคนที่ถูกชูขึ้นมาคือเดวิดเบคแฮม
อืม อืม
นะครับแต่อยู่ๆก็หันไปหาพวก underdog underdog ก็คือนักกีฬาที่เข้าไปแข่ง แต่ว่ามีต้นทางมีที่มามีครอบครัวมีฉากหลัง มีพื้นฐานเนี่ยมาจากสังคมที่เป็นสังคมระดับล่างมากๆเช่น
อืม
โกทีมฟุตบอลอเมริกันชื่อโฮปโฮปเนี่ย มีพ่อเป็นทหาร ครอบครัวก็แตกแยก สุดท้ายตอนนี้พ่อกับแม่ก็ไม่ได้อยู่แล้ว คือเขามองว่า
อืม
นักกีฬาคนหนึ่งที่จะขึ้นมายิ่งใหญ่โอลิมปิกได้เนี่ยมาจากครอบครัวที่มันดู มันดูแย่มาก
อ๋อ อ๋อ
คนที่มาจากสังคมไฮโซอย่างอาจารย์ปีเตอร์อาจจะไม่เข้าใจเรื่องราวเหล่านี้
เข้าใจสิอันนี้มันเรียกกลยุทธ์ทางการตลาดที่เราเรียกว่า ซี เอส อาร์
เสนายังไง
อ่า Corporate Social Responsibility คือพยายามจะเอาไอ้เรื่องวิธีเอ่อเอาเอาเรื่องเหตุการณ์ที่มันเป็นตัวเด่นเนี่ยมาช่วย subsidize เนี่ยทำให้ส่วนที่ underdog เนี่ยเขาเด่นขึ้นมาบ้าง
อืม
นะครับอันนี้ผมว่าเป็นเรื่องดีมากเลยนะครับเพียงแต่ว่าผมคิดว่านะแปลกๆถ้าเล่นทั้งทีทำไมไม่ฉีกแนวไปอีกอันนึงอ่ะ
ฉีกยังไงอ่ะ
อ่ะ
ฉีกไปหาหนอนกับนกหรือไง
เนี่ย ไม่ใช่ผมยกตัวอย่างนะครับไอ้ที่ผมเชียร์มาตลอดคือทีมวอลเลย์บอลหญิงไทย
อืม
นะครับไม่ได้เข้ารอบแต่จวนเหลือเกิน
ชวนตัว
นะครับจวนตูจวนจะได้เข้ารอบซะเหลือเกินทำไมโอลิมปิกไม่ปล่อยให้นะฮะนะพวก underdog เนี่ยพวกเนี้ยที่แบบหลุดไปนิดเดียวเนี่ยได้มีโอกาสเข้ารอบบวกไปอีกทีมเลยนั้น underdog บอกเลยหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสามปล่อยเลยผมว่าไอ้เรื่องนี้ดี
เอาแล้วทั่วโลกมันไม่เกิด underdog กันหลายตัวหรอกหรือ
เอ้าใช่ก็ปล่อยไปทุกทีมเลยสิเพราะฉะนั้นทุกวงการเนี่ยมีการ qualify กันว่าใครก็แล้วแต่ถ้าไม่ได้ถึงนั่นนะตรงนั้น underdog เข้าใช่ไหมผมยกตัวอย่างเช่นไอ้ทางฟุตบอลผมไม่แน่ใจใช่หรือเปล่ามีลีกหนึ่งลีกสองใช่ไหมแล้วมีการไต่เต้ากันขึ้นมาจากลีกสองขึ้นมาลีกหนึ่งใช่ไหม
อืม อืม top three ขึ้นไป
อ่า
the last เอ่อข้างล่างก็ลงไป
อ่าใช่แล้วตรงนี้เป็นการสับกันนิดหนึ่งเพราะว่ามันจะทำให้อะไรครับการไม่งั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นล็อกหวยโดยตลอดว่าทีมที่เข้าโอลิมปิกเนี่ยไม่ได้เป็นทีมหน้าใหม่เลยเป็นประเทศต่างๆเหล่านี้แล้วประเทศที่ที่ที่ไม่เคยโผล่ขึ้นมาจะมีโอกาสโผล่ไหมจะจะมีการส่งผ่านเทคโนโลยีได้ไงนะการที่จะเป็นเขาเรียกนะการแข่งขันกีฬาชั้นระดับที่สุดของโลกขนาดนี้ต้องปล่อยให้คนที่ใกล้เคียงหรือ underdog เนี่ยขึ้นมาบ้างสิเขาจะได้ส่งผ่านเทคโนโลยีตัวนี้กลับไปพัฒนาการกีฬาของประเทศเขา
อ๋ออย่างนี้คนที่เอนทาหลุดมาอันดับที่สิบเอ็ด ก็ต้องได้เรียนเหรอ
ไม่แน่ผมว่าน่าสนใจนะครับตรงนี้น่าคิดเพราะว่าไอ้หลุดมาดำดับสิบ สิบเอ็ดถ้าเกิดเรื่องราวนะเขาอาจจะหลุดที่คะแนนบางอย่างที่ไม่ได้เรื่องแต่คะแนนตัวสำคัญเขาเกิดได้เรื่องสวยๆคุณกำลังอะไรครับหลุดคนที่มี พรสวรรค์นะครับ
แสดงว่าโอลิมปิกไม่ใช่แค่ big event ด้านกีฬา แต่เป็นเรื่องของการให้โอกาสด้วย
โอกาสแล้วผมถามว่าในในเชิงนะครับ ในเชิงพาณิชย์นะ ในเชิงพาณิชย์นะ underdog ขึ้นมานะทุกรอบนะครับแรงเชียร์ไปอยู่ที่ underdog สูงมาก
อ๋ออันนี้มันแน่นอนเพราะว่าสังคมไทยหรือสังคมโลกอาจจะชอบเชียร์มวยรอง
ถูกต้องแล้วตรงนั้นน่ะจะไปกลายเป็นกระแสที่เพิ่ม audience เพิ่ม eyeball ให้กับกีฬาโอลิมปิกหรือเปล่า
งั้นถ้าอาจารย์ไปแข่งโอลิมปิกอาจารย์จะอยู่ข้างล่างอยู่ข้างบน
อะไรนะ
ถ้าเกิดอาจารย์ไปแข่งโอลิมปิกอาจารย์จะอยู่ข้างล่างอยู่ข้างบน
ผมขอลอย
ลอย
ลอยมา
ลอยตัว
อ่า